แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ อาจารย์โชค
ครับผม
ไปคัดเลือกทหาร
ครับ
เมื่อวานนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ได้ใบดำครับเพราะว่าบนว่า
ได้บัน
สาธุถ้าว่าได้ใบดำ ผมจะบวชแก้บน
อ๋อ
ก็ได้ใบดำจริงๆ
จะมาบวชที่ที่ไหนนี่อาจารย์โชค
ที่นี่ครับผม
ที่นี่ที่ไหนเนาะที่นี่
วัด วัดพระอาจารย์ตุล
วัดพระอาจารย์ตุล
ครับผม
ครับ จะบวชวันไหนอาจารย์โชคพอกำหนดวันได้ไหม
กำหนดวันไม่ได้ครับรอดูครับผมแต่ว่าบวชเร็วๆนี้แต่ว่ารองบ
ไม่ได้ รองบที่จะ
งบใช่รองบประมาณ
ประมาณที่จะ
บวช
มาบวช
ครับผมบวชสิบห้าวัน
บวชสิบห้าวัน
บวชแก้บนเพื่อเสริมบารมีตัวเอง
ครับ
ครับผมบวชให้ครูบาอาจารย์ที่แก้บนไว้
อืม บนไว้สิบห้าวัน
ครับผมตั้งแต่บวชไปจะงดให้เลข
ครับ
ครับผม
ถ้าบวชแล้วจะงดให้เลข
งดทุกอย่าง
งดทุกอย่าง
ครับผม
อืมแต่ว่ารอ พูดง่ายๆคือรอ เขาเรียกว่ารออะไร
รอศึก
รอเจ้าภาพ
รอเจ้าภาพรอศึกนะ
รอเจ้าภาพ <laughs> รอเจ้าภาพที่จะ
อ่ารอเจ้าภาพเช้า
ใช่
ร่วมบุญกับ อาจารย์โชคนะครับที่ว่าอาจารย์โชคว่าจะบวช
ครับผม บวชแก้บน
บวชแก้บน ใครจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับผม
ในการบวชครั้งนี้ก็ให้ทักมาหาอาจารย์โชคได้หรือว่าทักมาหาแอดมินแต่ละคนได้เนาะ
ครับผม
บวชอีกไม่นานอาจารย์โชคก็จะบวชแล้วนะครับเพราะว่า มาที่นี่ มา บนไว้
บน
กับที่
บน บอกว่าพระอาจารย์
เออ
พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ถ้าว่าได้ใบดำผมจะบวชเลย
อ๋อจะบวชนะ
ใช่ได้ใบดำจริง
อ๋อ
จบไปได้ใบดำเลย
อ๋อครับ อ่ะนะครับ ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพให้กับอาจารย์โชค
ครับผม
ที่จะบวช
บวชพระ
พระบวชเป็นพระ
อ่าบวชเป็นพระ
ครับ
โอ้ถือว่ากุศลแรงเลยนะนี่ใครได้เป็นเจ้าภาพนี่ถือว่ากุศลแรงเลย
ใช่ หรือจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็ได้
นะครับ หรือจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นผ้าไตรหรือบาทหรือตาลปัตรหรือหนังสือมนต์พิธีในการสวดมนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรองเท้าก็ดี
ครับ ครับ ครับ
ถุงย่ามก็ดีคนละนิดคนละหน่อยเพื่อที่จะได้ให้ครบองค์ประกอบของการบวชเป็นพระหรือเป็นอัฐบริขาร
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ศรัทธาร่วมเข้ามา
ครับ อ๋ออ่ะ ให้ทักมาหาอาจารย์โชคก็ได้นะครับหรือว่าจะทักมาหา
ครับ แอดมินก็ได้
แอดมินก็ได้
ครับผม
นะครับในการบวชอีก ทักมาเร็วก็ได้บวชเร็ว
ใช่ทักมาปุ๊บบวชปั๊บถ้าว่างบ
งบถึง
ใช่
อ๋อครับ อ่ะเดี๋ยวไม่งั้นก็เอางี้ดีกว่า เอาเบอร์โทรอาจารย์โชคให้กับ เอฟ ซี เลยเขาจะได้ทักไปหาอาจารย์โชคเลย
ได้ได้
เอาลงในกระดาษ
เบอร์โทร
เขียนใส่กระดาษเลยลูก
อ่าเขียนใส่กระดาษไว้ให้เนาะ
เขียนใส่กระดาษมันจะง่าย
เออเขียนใส่กระดาษแล้วก็ให้อาจารย์โชคยก อาจารย์โชคเมื่อกี้ได้เลขอะไร
ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดู
ใช่เพราะว่ามงคลหินผมขอเขาคือว่า
ว่า
พูดเองไม่ได้
โอ้พูดห้ามพูด
ใช่พูดแค่ครั้งเดียวครั้งที่สองไม่พูด
อืม ไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายลงสำหรับตัวเลขนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่ามี เพราะว่ามีสัจจะ
สำหรับตัวเลขงวดประจำวันที่เท่าไหร่อินดี้
สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ
วันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับคุณผู้ชม อ้าว อินดี้บอกหน่อยใครอยากเป็นเจ้าภาพร่วม
ใครเป็นอยากเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะสำหรับเอฟ
ครับ
ซี ช่องอินดี้พารวยนะคะ Khon Surinทร์
ครับ
ทีวีนะคะ อุกลันและเพชรพารวยนะคะ อยากเป็นเจ้าภาพร่วมก็ โทรหา อาจารย์โชคได้นะคะ
ครับ
หรือติดต่อแอดมินแต่และช่อง ทาง แฟนเพจนะคะ สามารถร่วมบุญได้นะคะในการบวช อาจารย์โชคครั้งนี้นะคะในการบวชแก้บนนะคะ
ครับ บวชแก้บนนะครับเพราะว่า จับได้ใบดำ
ค่ะ
กสิบวชเรื่อยว่าซั่นแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ยังขาดงบประมาณ
ขาดงบประมาณในการบวชนะครับการงบประมาณก็ใส่อยู่ประมาณ ถึงเป็นหมื่นพุ่นแหละผมว่านะ
ค่ะ
เป็นหมื่นนะครับคุณผู้ชมไหนสิว่าเป็นผาใต้ ไหนสิว่าเป็นคาบวชเวลาเขาบวชแต่ละองค์นี่ก็ต้อง
ต้องถวายอุปัชฌาย์ด้วย
ต้องถวาย ต้องถวายเขาเรียกว่าอุปชาเนาะอุปชา
ใช่อุปัชฌาย์ในการบวชแล้วก็คาบวชด้วย
ในการบวช นะครับ
แล้วก็พระนั่งหัตถบาสด้วย
ครับ อ่ะให้ทักทายมาได้ นะครับได้ได้ เดี๋ยวให้ทักทายมาทางเบอร์โทรนี่ก็ได้นะครับสำหรับเบอร์โทรอาจารย์โชคยกให้น้อย นี่นะครับทักมาได้เลยเด้อ ทักมาได้ใครจะเป็นเจ้าภาพ
เพราะว่าจะเข้าปีใหม่ไทยแล้วร่วมกันทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไทย
ครับ
เป็นการบวชหรือว่าส่งเสริม ให้บวชอย่างนี้นะ
ครับ
บางทีบางคนไม่มีลูกไม่มีหลานหรือตกเคราะห์ตกอะไรอย่างนี้นะก็ทำบุญ
ครับ ถือว่าบุญใหญ่เลยนะถือว่าบุญใหญ่
เป็นการใช่ เป็น
ได้ร่วมกันบวชอาจารย์โชคนี่ถือว่าได้ร่วมได้บุญใหญ่ด้วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยก็ได้นะครับ
ใช่
หรือจะทักมานี่หาอาจารย์โชคเลยเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้าสอง สาม หนึ่ง สองสอง ห้าสี่เก้าภาพร่วมกัน
ค่ะ
อ่ะถือว่ากุศลแรงเนาะแอนดี้
ค่ะ
หรือไอ้อินดี้พารวยก็ได้เบอร์
หรือจะเบอร์น้องหรือจะทักไปทางเพจน้องอินดี้พารวยก็ได้
ทักเพจได้ค่ะ
เพชรพารวยก็ได้
เพชรพารวยก็ได้อุกรันก็ได้นะครับ เราก็
ทุกช่องทีวี
ทุกช่องทาง
ร่วมบุญร่วมกัน
หรือว่าเข้ามารวมบุญกับ
งานบวช
นำการงานบวชของอาจารย์โชคนะครับ
บุญใหญ่นะคะ
บวชแก้บนแล้วก็จะมาประจำอยู่วัดนี้แหละ
ค่ะ
อยู่หม่องนี้ นะครับของพระอาจารย์ตุล
ขอขอชื่อวัดด้วยค่ะพระอาจารย์
นี่ที่นี่มาเป็นอโรคยา
เป็น อโรคยา
อโรคยาอยู่ที่บ้านแสรตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
บ้านสะแล บัวเชษสุรินทร์
ครับ
ใช่
อ่ะรวมกัน
อโรคยานะคะบ้านสะแร ตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับ นะ
อ่ะ
ต่อนนี้ไปเราก็จะให้โชคแล้ว
ให้โชคแล้ว
มา
ให้โชคแล้ว
มา
ก่อนบวชนะ
นี่
ก่อนบวช
ให้โชคก่อนบวช
ให้โชคก่อนบวช
เลขก่อนบวช
แล้วจะไม่ให้นะถ้าบวชแล้วหลังจากนี้ไม่ให้แล้วนะ
หลังอย่างนี้ไม่ให้เลย
เออ
บวชต่อไปจะได้บวชแล้วหลังจากนี้ไปก็จะไม่ให้แล้ว
ก็ ก็จะหยุดเรื่องให้หวยก่อนเพราะว่าต้องบำเพ็ญบารมีก่อน
หยุด หยุดให้ จนกว่าจนกว่าศึกถึงจะให้
ใช่
เรียนวิชาเขมรเพิ่มเติม
บำเพ็ญบารมีก่อน
บำเพ็ญบารมีก่อน
เสริมบารมี
อาจารย์โชคจะบวชแล้วนะครับเอฟซี
หรือว่าบวช
งวดที่แล้วได้อะไรนะครับ
เจ็ดสามแปดครับ
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปดค่ะ หินเสียง
มีอมไว้ไว้ อันจืนยังกองหินเปรียโทรไหนไว้ไว้นามครูตา
อืม
อืม เอาเอาออกตัวหนึ่ง อืม เอาตัวไหน
อืมอาจารย์รู้
เอาตัวเดิมเอาตัวเดิม
ตัวเดิม
ตัวเดิมฝั่งโน้น
อืม
ตัวนั้นตัวเดิมเป็นอันที่สอง
อันแรกอันแรก อันแรก เออนั่นแหละ
ครบเลย
อืม
ตัวเดิม
ครบสามตัว
ครบสามตัวจ้ะ
ครบยัง
ครับอันนี้ด้วยป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาครับดึงไปดึงไปหาตัวก่อน
เลือกไปหาตัวก่อน
ดึงไปหาตัวหินดึงไปหาตัว
น้องกระดาษไปด้วยอ่ะ ได้สองตัวเอง
รองรองกระดาษด้วย
จาน ได้
มันตอง
กระดาษ
สาม
มันตอง
รองก่อน
ตัว
เออ
ตองตัวนั้นตอง
นั้นตอง
เอารองกระดาษก่อน
เขียนให้อีกตัวหนึ่ง
รองกระดาษก่อน
ลอกกระดาษก่อน
ยกยกยกหินรองกระดาษก่อน
ยกหินลอกกระดาษก่อน
ครับ
อีก พอ
อ่า
อ่ะ
นี่ก็มา
อ่าไปเลยตัวหนึ่ง
โอเค
ในตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวเดิมตัวตัวตอง
ตัวเดิมเจ็ด เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
อ๋อ
สี่เจ็ดเจ็ด
จ้า
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ด
สี่
เจ็ดสี่
สี่
เจ็ด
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 สี่เจ็ดเลขหาบ
เอาก็ดูตรงนี้มันเลขอะไรดูสิ
ใช่
เจ็ด
เจ็ด
ทางนี้สิเออ
เจ็ดสี่เจ็ดจ้า
สี่เจ็ด
สี่
แสดงว่ามันตัวเดิม
ตัวเดิม
แสดงว่าตัวเดิม
ตัวเดิมเจ็ดสี่เจ็ด
ค่ะวางไว้ที่เดิม
เจ็ดสี่เจ็ดอ่ะโอเค
เอาวางไว้ที่เดิม เอาดึงไปหาตัวก่อนสิ
จ้า
เจ็ด
วิ่งไปหา
ดึงไปหา
สี่
ตัว
ตัว
เจ็ด
อืม อืม
อ่ะสลับตำแหน่งอ่ะ อ่ะสลับตำแหน่งอ่ะ อ่ะ
เอาอธิษฐานไว้ขอสองตัวล่าง
ขอสองตัวล่างอ่ะ
ขอสองตัวล่างครับ
สอง
ขอสองตัวล่างงวดประจำวันที่
ตัวล่างนะครับ
สิบหกเมษา
สิบหกเมษายนนะครับ
อ่ะ
หกแปดนะคะ
เอาเลยครับอาจารย์
อ่ะ เอา อืม
ค่ะไปต่อ
อ่า อืม อ่าอ่ะ
สองตัว
สองตัวได้แล้วนะคะหกหนึ่ง
เป็นเลขหก เป็นเลขหนึ่ง
หกหนึ่ง
อืม
หกหนึ่ง
ได้แล้วนะคะ
อืม
เลข
อ่า
ได้แล้วเรียบร้อย
ได้แล้วเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็หกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ หกหนึ่งนะครับ
แสดงว่าถ้าอุดันดึงมานี่เลขเจ็ดปุ๊บมันก็ตอนแรกมันก็มาเลขเจ็ดเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
พอมารอบสองมันก็ดันมาคือเก่าเนาะ
มันดันมาคือเก่า
มันมาหาตัวเก่าเนาะ
ครับ
อืม
เก้า
คิดว่าเอ๊ะทำไมมันมันมีเลขมันจะดันมาหาตัวไหนเราคิดว่าลืมว่ามันมีเลขเจ็ดอยู่นี่อีก
มีเลขเจ็ด
สัมผัสหินได้ตัวไหน
แสดงว่าเป็นเลขหาบ
ไม่ได้สัมผัส
และขอหิน
เลขหา
เจ็ดสี่เจ็ด
ได้ตัวไหน
อันนี้ยัง
อย่างเนาะ
ยังไม่ได้ขออะไรเลขนี้
เออเอาเลขนี้ก่อน
เอาแต่เลขก่อน
เอาลองถามเอา
อ่ะ
เอาลองถามเอาผมเก็บนี่ก่อนเนาะ
จ้ะ
ถาม
เจ็ดสี่เจ็ดเดี๋ยวให้อาจารย์โชคสื่อหินนะคะ
เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็หกหนึ่ง
อันนี้เก็บไว้ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ที่ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อย
อาจารย์สื่อหิน
อ่ะเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็หกหนึ่งนะครับงวดที่แล้วตรงๆเนาะ
อืม
ตรงค่ะ
ตรงๆ
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
เต็มๆ
อ่ะ
งวดที่แล้วได้แปดเจ็ด
หนึ่งสองสาม
เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็หกหนึ่งอธิษฐานเอาอาจารย์โชค
ที่ฐานเอาสามตัวตรง ก็สามตัวขอให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้
ฮะ ฮะ
นะต่อครับ
เลขขอจากหินครับผม
อืม
ด้านหน้า
เดินไปข้างหน้า หมายความว่าอย่างไร
ไม่ใช่จะออกอายุแต่อุบัว
อืม
ดันหาแต่อุแต่เรานี่ตอนนั้นเขาไปดันหา
<laughs>
นู่นหรือแต่เมื่อนั้น
อืม
ทะเบียนรถเจ้าบ่มาใส่เจ้าบ่
สองเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเก้า
ฮะ
ศูนย์เจ็ดเก้า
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 ศูนย์เจ็ดเก้าอีกครั้งหนึ่ง
ได้สื่อได้ศูนย์เจ็ดเก้า
สื่อ
มันก็มีส่วนเพราะว่าเลขหกกับเลข เก้าก็อันเดียวกันเลย
ศูนย์
อ่า
เจ็ด
อันนี้รองไว้
เก้าตัวนี้ลอง
อาจแน่เลย
ครับอ่ะ
พูดให้เขาพูดเอง
ทีนี้โชว์ตัวเลขอาจารย์โชคเลขมงคลที่ก่อนที่จะบวช คือเลข เจ็ด สี่เจ็ดแล้วก็หกหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็หกหนึ่งแล้วก็ ศูนย์ เจ็ดเก้า เออคือสีแดงเนาะศูนย์เจ็ดเก้านี่ <laughs> เนาะ
ศูนย์เจ็ดเก้านี้
ครับผมเลขมงคล
เลขมงคล
เป็น
เลขมงคล
ก่อนบวช
ครับผม
งวดประจำวันที่
เลข
สิบหก
สิบหก
เมษา
เมษายนนี้นะครับเขาว่าเลขยังก่อนน้องอินดีนี่
คะ
เลขอะไรเขาเรียกว่าเลขหินอะไรนะ
เลขหิน เสี่ยงทายค่ะ
เลขหินเสียงทาย
เลขหินเสี่ยงทายและก็เลขสื่ออาจารย์โชค
ครับผม
นะคะ แล้วงวดที่แล้วหินเสี่ยงทายเข้าไหมเข้าค่ะ
เลขอะไรนะตะอุเลขอะไร
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปดเข้าแปดเจ็ด
เข้าเต็มๆนะครับ
เลยอยู่อยู่
นะคะ
เข้า
อยู่
ตรงๆ
เข้าตรง
เนาะ อ่ะ
ค่ะ สำหรับ
อ่ะแค่นี้เนาะอ่ะขอบคุณครับอ่ะใครจะ พิมพ์สาธุสาธุใครไม่ได้ส่งอะไรมาก็พิมพ์สาธุก็ขอใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์เรามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันกับ อา
อาจารย์
อาจารย์โชคที่จะบวชนะครับ เดี๋ยวส่วนกำหนดวัน เรายังไม่กำหนดวันเพราะว่าตอนนี้ก็ยังขาด
ค่ะ งบนะคะ
หางบประมาณในการบวชอยู่นะครับคุณผู้ชม ทักมาหาอาจารย์โชคได้หรือทักมาหาผมได้แล้วก็ทักหาเพจผู้กรันหรือว่าทักมาหาน้องเอ็นดี้หรือน้องเพชรก็ได้นะครับ อ่ะร่ำรวยทุกๆคนนะครับ
สาธุ
อ่ะสาธุครับผมสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
รวยทุกคนนะครับรวยรวยเฮงๆปังๆขอให้สุขภาพแข็งแรง
รวยรวย
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุสาธุ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ